สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เลนนี่ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่channel เพื่อนท
เพื่อนที่
ค่ะก็ขนมกองเต็มหน้าเราสองคนแบบนี้นะ เพราะว่าเราเพิ่งจะได้รับของฝากจากญี่ปุ่นนะคะ เย
เย้เยอะมากเลยทุกคน
้ เยอะมาก ใกล้ช่วงสงกรานต์แล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวเลยเนาะ เราเชื่อว่าหลายๆ
ใช่
คนน่าจะวางแผนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอยู่
ใช่ค่ะทุกคน งั้นในคลิปนี้นะคะ ใครที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็เตรียมตัวเข้ามาดูได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาแนะนำขนมนะคะ ที่เราได้เป็นของฝากมาจากญี่ปุ่นเผื่อแบบว่าใครไปแล้วก็ซื้อของมาฝากเพื่อนแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรที่มันแปลกใหม่ดีก็จะได้มาดูคลิปนี้แล้วก็ไปตามหาซื้อกันได้ค่ะ
จะมีขนมอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มแนะนำจากขนมที่เป็นของฝากจริงๆเนาะ ก็เราได้มาอยู่2อย่าง เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ชื่อขนมว่าโมเอกิโนะนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไร แต่ว่าหน้าตาคล้ายๆเหมือนคุกกี้บางๆเลยอะทุกคน อันนี้เป็นของฝากจากที่ไหนนะ
อันนี้เป็นของฝากจากจังหวัดยามานาชินะคะทุกคน อันนี้คือเป็นขนมที่เป็นของฝากจริงๆเลยนะคะ เหมือนกะหรี่ปั๊บจากสระบุรีอะไรแบบนี้ค่ะ เราจะลองแกะดูกันเลยนะคะ
คนดูแพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักมากเลยนะ นี่น่ารักมาก
อุ้ยดูดิสาวว่าจะมีเหมือนสีรสปะ
ใช่ เรามาแกะชิมเริ่มจากอะไรดี
โอเค โกโก้
มาชิมด้วยกัน
อ๋อเป็นคุกกี้จริงๆด้วยทุกคน
เป็นไง
เพราะว่ากลิ่นนี้คือคุกกี้นำมาเลย
ไหนลองเอาออกมาดู
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อร่อย อุ้ยอร่อยอ่ะ
อุ้ยมันคือคุกกี้แบบคุกกี้แบบอร่อยเลยอะทุกคน
เป็นคนชอบโกโก้อยู่แล้วนะคะ แล้วมีคุกกี้โกโก้แบบนี้คือดี อันนี้เป็นรสชาเขียวนะคะทุกคน เรามาลองแบ่งกัน
ชิมกัน
ทำไม อันนี้อร่อย
อุ้ย อุ้ยอันนี้รสมันแบบตีขึ้นจมูกอะ
ใช่ มันฉะเข้มข้นมาก อีกรสหนึ่ง รสพีนัทนะคะทุกคน ลองชิมนะ
อุ้ยหอม
ถ้าจาก4รสนี้นะ เรนนี่ชอบรสไหนมากที่สุด
ชอบมัทฉะ
ส่วนพี่ชอบรสโกโก้ เดี๋ยวเราไปดูขนมต่อไปกันนะคะ
ไปกันเลยอยากชิมแล้ว ขนมต่อไปนะคะ
ชื่อขนมว่าชิโรยโคบิโตะ เราเชื่อว่าหลายๆคนที่ไปญี่ปุ่นน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ อันนี้นะ เพราะว่าเป็นของฝากยอดฮิตเลยจากจังหวัดฮอกไกโด แต่ว่าเราสามารถหาซื้อได้ตามสนามบินด้วยนะคะ ถ้าตามสนามบินเนี่ยจะวางขายอยู่เยอะมากเลย เรามาลองแกะกันดูดีกว่า อันนี้คือตั้งตารอที่สุดนะคะ จ้างเย่น่ารักไหม
เย้
เหมือนเวเฟอร์หรือแครกเกอร์อะไรอย่างงี้ปะ
เวเฟอร์เอ้ยแครกเกอร์
แครกเกอร์ไหม แล้วก็มีไส้อยู่ เดี๋ยวเราจะมา
กันเถอะ
ลองแกะกัน มาคนละชิ้น ทุกคน
อุ้ยมันเป็นเหมือนนมนมอ่ะทุกคน
โอ้
หอมนม
หอมนมมาก ทุกคนอร่อย ข้างนอกเหมือนพวกคุกกี้ทั่วไปอะค่ะ
อร่อย
แต่ว่าข้างในเป็นนมหอมอร่อยมาก แล้วก็นมข้น
อุ้ย
แน่นด้วย
อุ้ยอร่อย
ก็ชิมขนมที่เป็นของฝากจริงๆไปเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนี้เราจะมาชิมขนมที่ไม่ใช่ของฝาก แต่ว่าเป็นขนมที่มีขายในญี่ปุ่น ซึ่งเราได้รับกันมาเป็นของฝากเฉยเลย
ใช่
ก็มีอยู่หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เริ่มจากนะคะ อันนี้เลย
ทัปปุริจิมัง อาเกโมจิชิโอนะคะ ทุกคนอันนี้ก็รู้สึกว่าจะ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ
เป็นไงคะ
เค็มๆ กรอบๆถามว่าชอบไหมก็เฉยๆนะอันเนี้ย
รสชาติ
แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบอะไรที่แบบเคี้ยวเพลินๆกรุบๆเค็มๆนะจ๊ะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกัน อันนี้นะคะ ชื่อขนมว่าดงดงยากิซอสสึอาจินะคะทุกคน อันนี้เห็นคนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามีขายตามพวกร้านขายขนมเด็กทั่วไปในญี่ปุ่นเลยนะ
ลองดู
อุ้ยหอมมาก
กลิ่นเหมือนโอโคโนมิยากิเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่ารสชาติมันเหมือนหรือเปล่า เฮ้ยอร่อย
เหมือน เฮ้ย แล้วก็เหมือนซอสที่อยู่บนทาโกยากิด้วยอะ
ใช่
นิดนึง
มันแอบมีกลิ่นมายองเนสแรงขึ้นมาด้วยนะ
ใช่ใช่แต่ว่า
เฮ้ยอร่อย
จะเป็นเวอร์ชั่นค่อนข้างเค็มนิดนึง
ต่อไปนะคะ เลนี่เลือก อันนี้เล
โอ
ย ทุกคน้ดู
ชื่อขนมว่าบิ๊กคัตสึนะคะทงคัตสึซอสสึอาจิ ก็คือเป็นรสซอสทงคัตสึ
อ๋อ
จะเป็นยังไง ไหนลองแกะ
ไหนลองแกะ
แกะอันนี้เนาะ
เทลงไหนลองกินลอง
ทุกคนกลิ่นเหมือนซอสทงคัตสึมากๆ เวลาเราไปกินทงคัตสึในร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมรสแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เหนียวแบบนี้นะ
ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็น นี่
โอ้ลูกอม
นี่ลูกอมเยอะมาก
ไหน อันนี้เราแกะออกมาแล้วนะคะทุกคนก็จะมีอยู่2รสเนาะ มีรสอันนี้ อิจิโกะมิรุคุก็คือนมสตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้รสมิรุคุฮอกไกโดนะคะ นมฮอกไกโด
น่าจะมีขายตามร้านขายขนมเด็กทั่วไปนะคะ ขนมต่อไปนะคะทุกคน อันนี้เลย ชื่อขนมอะไรคะพี่เอมิ
ชื่อขนมว่าคาบูกิซุเคโรคุนะคะ
โอเค อันเนี้ยตอนแรกที่เห็นหน้าเลยนะคะ นึกว่าขนมอาริงาโตะ ทุกคนรู้จักขนมอาริงาโตะปะดู
อ๋อ นึกออกนึกออก ที่เป็นขนมปลาหมึกอันนั้นอะรสปลาหมึก
ใช่ใช่ใช่
ไหนไหนลองชิม
เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะ ใช่เลย มันคือขนมอาริงาโตะ
รสชาติใช่เลย ใช่ แต่ว่าขนมอาริงาโตะจะหวานกว่านี้นิดนึง
ต่อไปนะคะทุกคนเป็นขนมอันนี้ คือมันได้มาเยอะมาก
อันนี้นะคะ ชื่อขนมว่าคาคิพีนะคะทุกคน พีน่าจะมาจากพีนัทเพราะว่าในนี้มีพีนัทถั่วลิสงอยู่ด้วย
พีนัท ต่อไปนะคะทุกคนเป็นขนมอันนี้ ชื่อว่าขนมอะไรคะพี่เอมิ
ยากินิคุซังทาโร่นะคะทุกคน ก็มี2รสเนาะ
อันเนี้ยเป็นเนื้อย่างยากินิคุนะคะทุกคนดู น่าจะเป็นรสเนื้อย่างยากินิคุส่วนอันเนี้ย
ใช่ส่วนอันนี้น่าจะรสอุนากิปลาไหลนะคะ
รสชาติเหมือนเบนโตะเลยแต่ว่าความเผ็ดนะคะ เบนโตะชนะขาดลอย
แต่อันนี้อร่อย อร่อย เหมือนเนื้อย่างจริงๆเลย
ของฝากอย่างสุดท้ายที่เราได้มานะคะ ก็คืออันนี้ มันคือยากิโซบะนั่นเองแต่ว่าน่าจะเผ็ดนะ
ใช่
ดูหน้าคนนี้ดิ
หน้าแบบดูเผ็ดมาก มันชื่อรสว่าโกคุเกคิการะแล้วก็อิจิมิพุรัตสึ ก็คือเป็นรสที่แบบเผ็ดมากแบบเผ็ดนรกอะไรเงี้ยทุกคน แต่เขาบอกด้วยนะว่าอันเนี้ยยังไม่ใช่รสที่เผ็ดที่สุด จะมีเผ็ดขั้นกว่าของอันนี้อีกแบบเผ็ด2เท่ากว่าอันเนี้ยเขาบอกเผ็ดจนปวดแสบ ซึ่งเรานะคะก็ได้ทำคลิปชิมยากิโซบะอันนี้นะคะ กับน้องเลมอนไว้แล้ว ก็ได้ลงไว้ทั้งเป็นคลิป short แล้วก็ใน TikTok TJS Channel ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลย เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเรียกน้องฮารุนะคะ จะมาให้น้องลองไล่ชิมทั้งหมดเลยแล้วดูซิว่าแต่ละคนจะชอบอันไหนและน้องจะชอบอันไหนมากที่สุด ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะนับ 1 2 3 แล้วให้ทุกคนหยิบขนมที่ตัวเองชอบที่สุดมานะ ดูซิว่าเราจะชอบเหมือนกันไหมอะ
โอเค
1 2 3 เย
เป็นอันนี้ค่ะ
้
อ๋อเป็นชา
อ๋อไม่เหมือนกันสักอัน
ไม่เหมือนกัน
เขียว
เลย
เลย ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย